วันนี้มารีวิวการเช่ารถไฟฟ้า Polestar 2 ที่ Munich Airport ก็เริ่มต้นก็ไปเช่าจาก Sixt ให้รหัสมาไปกดที่ตู้แล้วก็รับกุญแจ ไปหาตู้ปุ๊บก็มา Set up Apple CarPlay ก็ขับรถหน้าสดเลยจ้า มุ่งหน้าจากสนามบิน รีเพื่อไปปราสาทนอยชวานสไตน์ตอนเที่ยงตรง
ของนู้น
เสร็จปุ๊บน้ำมันไม่ใช่น้ำมันแบตเตอรี่จะหมด
เป็นปราสาทต้นกำเนิด
พยายามไปหาชาร์จ แต่ชาร์จไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่รับบัตรไทย ก็เลยต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tesla ใช้ Google Search หา Tesla Supercharge แล้วก็นี่เราก็ค้นพบ ไหนๆเราก็ได้ที่ชาร์จแล้ว เราต้องชาร์จให้เต็ม max ปรับ capacity ให้เต็มที่สุด ปรากฏว่ามาถึงหน้าโรงแรมที่ออสเตรียก็คือ
อย่างนั้นนะเยอรมันขายไม่ได้
เรา
ชื่ออะไร Juicy Alta
ได้โรงแรมที่มีที่ชาร์จหน้าตู้
ช่วยเขาต้า
รับบัตรเครดิตไทย เช้ามาแล้วก็รีบตื่นมาอินสบรุกมาเที่ยวจุดสำคัญในเมืองไปเล่น
คือร้านขายของส่วนใหญ่เขาเปิดกัน10 โมงแต่วันนี้เรามาประมาณ9โมง
ก่อนห้างเปิด เสร็จปุ๊บก่อนขึ้นที่ Doromites เราก็รีบชาร์จที่ตู้ชาร์จเทสลาก่อนขึ้นไปข้างบนภูเขา
วันนี้เราขับ Polestar ปุ๊บ
อัดน้ำมันไม่ใช่อัดแบตเตอรี่อย่างเต็ม
Tesla Supercharge ที่
100% เพื่อจะขึ้นไปที่เขา อันนี้ก่อนข้ามเมืองก็คือก่อนข้ามประเทศ มีจ่ายค่าภาษี ค่าทางด่วน
นี่
เสร็จปุ๊บขึ้นไปด้านบนของภูเขา
คือวิวข้างๆพาโนรามา 2แต่ว่าบัตรเครดิตไทยไม่สามารถชาร์จแบตที่
ลงมาด้านล่างนิดนึงเราก็รีบมา หาจุดชาร์จแบตเตอรี่ นี่พาน้องบูมาเที่ยวด้วย แล้วก็อันนี้คือลองเหยียบประมาณแบบ150 กว่า 160 สบายๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชาร์จของ Tesla ก็คืออยู่ซะนอกเมือง อันนี้คืออยู่กลางทุ่งก็มี กลางทุ่งแบบทุ่งเลยจ้ะ และห้ามจอดเกิน 30 นาทีด้วย อันนี้ก็คือจุดสุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะรถไปคืนก็คืออยู่ใกล้ร้านไอเกีย แต่ไอเกียปิด อันนี้ก็จบแล้ว เรากลับมาคืนรถที่ จริงๆแล้วก็คิดว่าเช่ารถไฟฟ้าที่ยุโรปก็ไม่ได้ยาก แต่ว่าแค่ต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับจุดชาร์จ แล้วก็เส้นทางดีๆว่าเราจะวิ่งระยะเวลาระยะทางแค่ไหน